ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เช็คอะไหล่แต่งลพบุรีนะครับก็จะมารีวิวชุดล้อ pcx รุ่น ตัว ABS นะครับ ก็คือรุ่นนี้จะมีดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะครับดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับตัวนี้ก็คือหลายคนถามถึงมากนะครับหมายถึงว่าราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนนั้นนะมันจะมีดุมเป็นดุมอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นดุมคลิกแล้วก็มีชุด spacer อะไรแปลงอย่างนั้นน่ะมันก็มีนะครับแต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงกว่าชุด ปกตินะครับ ทีนี้มันมีดุมตัวนี้มานะครับเป็นดุม ยี่ห้อชื่อ DTD นะครับ ก็คือเป็นดุมดิสหน้าดุมดิสหลังนะครับตรงรุ่นปี 21 22 นะครับหรือว่าถ้า ประมาณนี้นะครับปี 21 22 ใส่ได้เลยนะครับตัวที่เป็น ABS นะครับ ก็คือจะมีดิสหน้าดิสหลังนะครับ ส่วน รูปร่างดุมก็จะประมาณนี้นะครับ ดุมหลังก็เหมือนดุมถ้าตัดไอ้ตัวนี้ออกก็เหมือนดุมปกตินะครับแต่พอขึ้นมาปุ๊บก็จะมีตัวที่ใส่จานดิสให้เรานะครับ ส่วนดุมหน้านะครับก็ดุมหน้าก็เหมือนดุมปกติทั่วไปนะครับจริงๆไอ้ตัวแผ่นตัวนี้มันจะถอดออกได้นะครับก็คือเวลาจะขึ้นซี่ลวดเนี่ยก็ขันน็อต3ตัวนี้นะครับ ถอดออกมานะครับเสียบซี่ลวดเข้าไปเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปกติก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปทีหลังนะครับแล้วก็เอาจานเบรก แปะเข้าไปนะครับขันน็อต เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ดุมจบไปนะครับทีนี้เรื่องล้อนะครับวงล้อขอบล้อชุดนี้ลูกค้าสั่งไว้นะครับก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับชุดนี้เป็นล้อเขาเลือกลูกค้าเลือกเป็นล้อโยโกสีดำนะครับ ขนาดล้อก็เป็น 1.4 นะครับ โยโก 1.40 นะครับเดี๋ยวดูก่อนเห็นไหม ประมาณนี้นะครับกล้องไม่ชัดขออภัยนะครับพอดีเบอร์นะครับ กล้องไม่ค่อยดีแล้วก็ ล้อโยโกดำเสร็จปุ๊บก็ขึ้นซี่ลวดเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ใส่เป็นยางยี่ห้อคาเมลนะครับล้อหน้าใส่เป็นเบอร์ 50/100 นะครับล้อหลังเป็นเบอร์ 60/90 นะครับ ลายก็จะเป็นลายไฟนะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องอันนี้คือถ่ายให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับจริงๆถ้าลูกค้าอยากได้ล้อสีอื่นยางขนาดไม่ชอบแบบนี้อยากได้ยางขนาดอื่นแจ้งมาได้นะครับเอาลายอื่นไม่เอาลายนี้จะเป็น IRC มิชลินก็มีนะครับหรือจะเป็นดูโรลาย มันจะเป็นลายเขี้ยวๆลายเหมือนคล้ายๆแบ็คเหล็กนะครับตัวนั้นก็มีนะครับ สวยเหมือนกัน ทีนี้ พี่พูดมาเยอะแล้วแล้วชุดนี้มันกี่บาทละพี่ชุดนี้นะครับก็คือที่ลูกค้าจะได้นะครับย้ำอีกรอบมีดุม1คู่นะครับล้อโยโกสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ1คู่เหมือนกัน ซีลวดขึ้นล้อนะครับหน้าหลังเลยยางนอกในเป็นของคาเมลนะครับ ชุดนี้นะครับราคา คร่าวๆนะครับ อยู่ประมาณ 3,000 ปลายๆนะครับ 3,000 ปลายๆทำไมต้องปลายๆด้วยพี่เป๊ะๆเลยไม่ได้อะคือถ้าในคลิปบอกเป๊ะๆเลยเกิดบางทีของมันปรับขึ้นปรับลงนะครับ ก็จะไม่ชัวร์ก็เลยบอกประมาณแล้วกันนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ อยู่มา 3,000 ปลายๆได้ครบชุดแบบนี้เลยก็ไปถึงลูกค้าก็ ถอดจานดิสจากล้อแม็กเดิมนะครับ เอามาใส่กับตัวเนี้ยนะครับ หน้าหลังนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบูทล้อใส่บูทล้อเดิมได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนสีล้อพี่ผมไม่อยากได้สีดำมีไหมมีสีอื่นไหมมีครับเดี๋ยวให้ดูนะครับมันก็จะมีสีตรงหน้านี่ก็เป็นสีเขียวนะครับ สีม่วง ทองอ่อน ทองเข้ม ทองกลางก็มีนะครับ แล้วก็เป็นโยโกสีดำสีแดง สีฟ้า สีเงินก็มีนะครับ แล้วก็เป็นล้อสี อันนี้เป็นน้ำเงินนะครับ แดง อันนี้ทองกลางนะครับ อันนี้จะอ่อนกว่านิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะอ่อนกว่า อันนี้จะเข้มกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเข้มกว่านี้อีกนะครับ ส่วนสีเงินก็จะเป็นประมาณนี้ โยโกสีเงินถ้าใครชอบแบบขาวๆเอี่ยมๆก็มีนะครับ ส่วนใหญ่ล้อจะมีหลายสีนะครับ ก็เลือกเอาได้ราคาเท่าเดิมนะครับ ส่วนขนาดยางนะครับ จริงๆแล้วชุดนี้ก็ จริงๆลูกค้าก็คือตามจริงๆผมจะไม่ค่อยระบุเท่าไหร่แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ ถ้าอยากได้ล้อหลังเป็นเบอร์ 200 หรือก็คือเบอร์ 50/100 เนี่ยก็ได้นะครับ หรือจะเอาเป็น 225 60 90 ก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ชุดนี้ก็มา 3,000 ปลายๆนะครับ ถ้าในสนใจนะครับ แล้วจะสั่งซื้อยังไงก็ add ไลน์ก็ได้ครับ เป็นเบอร์นี้นะครับ 091 782 6615 นะครับ 0917826615 นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ในไลน์นะครับ หรือว่าเป็นช่องทาง Facebook นะครับ แฟนเพจก็เป็นชื่อว่าเช็คอะไหล่แต่งจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ลองพิมพ์ไปถ้าค้นหาไม่เจอหรือยังไงก็โทรเลยครับ โทรเลยมา 0917826615 เบอร์เดียวกันนะครับ ร้านอยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ ถ้าใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียง หน้าร้านใกล้ๆมาก็แวะมาทำที่ร้านได้นะครับ โอเค อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวคร่าวๆ ท่านใดสนใจเพิ่มเติม สอบถามเพิ่มเติมโทรตามเบอร์ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักมาที่ตามที่บอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ